สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกระทงอาหารปลากันนะคะ อุปกรณ์ก็มีอาหารปลานะคะ แล้วก็พิมพ์แบบพิมพ์ประมาณ สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็ฟองน้ำค่ะ วิธีการทำก็คือเอาอาหารปลานะคะ ชุบน้ำที่ฟองน้ำหมาดๆเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาติดกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ติดเรียงกันไปสัก สามถึงสี่ ชิ้นนะคะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ อ่าเมื่อได้แล้วนะคะ เราก็เอาแบบพิมพ์ของเรามานะคะ เรียงลงไปในแบบพิมพ์เลยค่ะ ดัดนะคะ ดัดให้มันมีความโค้งๆตามรูปร่างของเรานะคะ เพราะวันนี้เราต้องการจะทำเป็นเป็ดนะคะ ทำเป็นรูปเป็ดแล้วก็จะต้องทำเป็นลักษณะของวงกลมเนาะ ตี ตีวงไป ให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อเราได้วงกลมแล้วนะคะ ชั้นที่หนึ่งเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะต้องไปทำชั้นที่สองกันค่ะ ตัดขนมของเราเป็นสองท่อนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ ไปชุบน้ำเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นก็เรียงซ้อนกันในด้านในนะคะ ติด ติดให้ ให้ ให้เรียบร้อยค่ะ ให้มีความแข็งแรงแน่นนะคะ แน่นๆต่อกันด้วยนะคะ เสร็จแล้วอันนี้คือการทำหัวหัวของเป็ดนะคะ เพื่อนๆเอา เอ่อขนมประมาณเก้าชิ้นนะคะ ต่อกันเป็นรูปวงกลมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ พยายามดัดเขาเนาะ ดัดให้เขาเป็นรูปวงกลมนะคะ เพื่อนๆบีบ บีบให้เขาแน่นๆหน่อยก็ได้ค่ะ เป็นรูปวงกลมนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาซ้อนข้างในค่ะ ซ้อนข้างในอัดข้างในให้มันมิดชิดเนาะ แล้วเราก็ผ่าครึ่งเพื่อปิดหัวด้านบนหลังจากนั้นเพื่อนๆใช้แรงแรงของมือค่ะ บีบ บีบเขานะคะ ค่อยๆกดให้เขามีความเนียน แล้วก็เป็นรูปวงกลมนะคะ เป็นลักษณะของหัวเป็ดนะคะ ค่อยๆบีบนะคะ ด้วยความระมัดระวังนะคะ อันนี้ก็คือการทำปากแล้วนะคะ วันนี้คุณครูไม่มีสีส้มนะคะ หาสีส้มไม่ได้ใช้สีแดงนะคะ ตัดนะคะ ให้มีลักษณะเหมือนปากเป็ดนะคะ เพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็เอามาจุ่มน้ำนิดนึงเนาะ แล้วก็ติด ในตำแหน่งของปากนะคะ ได้ละประมาณนี้นะ ได้หัวได้ปากละ มาติดตากันค่ะ วันนี้จะใช้กาวเนาะ ใช้กาว ที โอ เอ นะคะ ช่วยหน่อยนะคะ แล้วก็ ติดเข้าไปในตำแหน่งที่เราต้องการเลยนะคะ วันนี้วาดเองค่ะ เพราะว่าไม่ได้เอาเครื่องปริ้นมาที่บ้านนะคะ เพื่อนๆก็สามารถ วาดตามจินตนาการได้เลยนะคะ อ่าติดตาให้ครบทั้งสองด้าน อาจจะเป็น ตาดุนิดนึงนะคะ เพราะไม่ได้ไม่ได้จากในการ์ตูนเอ่อไม่ได้ปริ้นจากในคอมพิวเตอร์นะคะ ก็วาดเองตามจินตนาการของตัวเองนะคะ อ่าตอนนี้เรามาประกอบร่างกันนะคะ ก็ดูในตำแหน่งเนาะ พอดีด้านนี้ของคุณครูก็จะได้ตำแหน่งด้านนี้พอดี เราก็เอาขนมนะคะ ติดลงไป ติดลงไปในแนวขวางเนาะ เพื่อให้มี ตำแหน่งวางหัวให้สูงขึ้นนิดนึงค่ะ ใส่อีกชิ้นหนึ่งดีไหม มันจะไม่พอดีเท่าไหร่ใส่อีกชิ้นหนึ่งค่ะ อันนี้เอาผ่าครึ่งเอานะคะ จะได้ไม่สูงเกินไปนะคะ อ่าเอาหัวชุบน้ำนิดนึงค่ะ จุ่มน้ำนิดนึงนะคะ แล้วเราก็กดลงไปเลย อย่าแน่นมากนะคะ เพื่อนๆ ค่อยๆกดพยุงตำแหน่งเขาแล้วก็ค่อยๆกดลงไปนะคะ อ่าจับให้เขาให้แน่น เซ็ตตัวให้แน่นแค่นี้เองค่ะ อันนี้ก็คือจะมาทำปีกทั้งสองด้านนะคะ ก็หั่นเนาะ หั่นแบ่งสักหน่อยแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ เอาเขาติดกันนะคะ ค่อยๆบีบนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆบีบให้เขากางออกจากกัน นิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นปีกก็จะต้องบานๆหน่อย เออ ประมาณนี้นะคะ ทำทั้งสองด้านค่ะ แล้วก็ทำหางด้วยนะคะ เพื่อนๆ อ่า จุ่มน้ำเช่นเดิม แล้วเราก็ ติดด้านข้างของเขาทั้งสองด้านนะคะ อ่าติดอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เรียบร้อย ระหว่างที่ทำก็อาจจะมีหลุดบ้างนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำนะคะ ลูบๆให้เขาประกบ ติดกันให้เข้าที่เข้าทางได้ค่ะ อันนี้ก็จะติดหางด้านหลังนะคะ อ่า ประมาณนี้ ปรับตำแหน่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพื่อให้รู้สึกว่าน่ารักน่าชังอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็สามารถเอาไปลอยได้นะคะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ ใส่ดอกไม้ใส่ อะไรเข้าไปได้เลย อันนี้ก็ทำในแบบง่ายๆนะคะ